สักห้าตัวพอ
ที่หมดได้หมักจากมัน
วันนี้
อะไรนะ
ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพัทลุง
ไม่มัน เลือดจะ โจเปโจอะไร
ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีนครินทร์นะครับ มีเจ้าที่เข้ามาทำการเจาะ เลือด
30โอเค
โคนะครับ เพื่อตรวจโรคแท้งติดต่อ นะครับ หลังจากนี้หลังจากเจาะเลือดแล้วก็จะมีการพ่นยา ฆ่าแมลง เพื่อกำจัดแมลงนะครับ ป้องกัน โรค lumpy skin นะครับ ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับคอกนี้ก็มีหลายตัว นะครับอันนี้อยู่ขั้นตอนการ กำลังจะเจาะเลือดนะครับ เจ้าที่ก็มาจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับอันนี้นายสัตวแพทย์มานะครับยังสาวอยู่นะครับคนนี้
โสดไหม
ยังโสดอยู่ครับแล้วก็น้องจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีนครินทร์
ผม ไม่โสดผมมันโจด
นั่นนี่ นี่ตัวโปตัวเนี่ย อายุสักอะไรเนี่ย
อายุประมาณ สี่ตัว5 ปี
5 ปีมีเจอไหม
5 ปี
อันนี้เจ้าของนะครับเป็น
โกวันนี้นะมาหลักเบือน
ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ ก็เลี้ยงวัวเป็นตัวอย่างให้กับลูกบ้าน
อะไรนะ
นะครับมีการเก็บสำรองอาหารนะครับ มีฟางนะครับ ให้กินก็มีพวก
ไม่ ไอ้
กากปาล์มขี้เค้กนะครับ
ไม่อันบางทีก็เหลือมันมีปัญหาเราจะได้ไม่โต้กว่าตัวนี้
ก็เก็บสะสม เพื่อเป็นเสบียง
เออนะ
นะครับ
พวก
อันนี้เป็นตัวแทงติดตัวนะคะ
เดียวนี่สาวของเป็น
อันนี้ก็เจาะเลือด
เจ็บนี่
เพื่อตรวจ
ไม่จะเจ็บนี
โรค่แท้งติดต่อ
ตกกี่วัวมัน นิดเดียวนี่ได้แล้ว
โอเคครับเสร็จไปหนึ่งตัว ในกรณีนี้นะครับมีทั้งเลี้ยงวัว นะครับ มีแปลงหญ้านะครับ มี
มีแฟน
ไก่เนื้อก็เป็นกล้วยนะครับปลูกไว้นะครับ แล้วก็มีหมู นะครับ เป็นพวกแม่พันธุ์ ก็มีอยู่หลายแม่นะครับ เป็นฟาร์มมาตรฐานด้วยนะครับของหมูเนี่ย นะครับเหลือของวัวนี่ก็คิดว่าจะทำให้มันเป็นฟาร์มมาตรฐานในการเลี้ยงวัวด้วยเหมือนกัน นะครับ ครับนี่คือนาบริเวณ บ้าน
ร้านกว่าใกล้เลยนั่นนะครับ
ครับไปได้ปั๊ม
ร่วง
ความไปได้ปั๊ม ที่ ความใกล้มันคือจวงมันเราไม ได้มันอยู่ตรงเตียง
แต่ปัญหาแล้วได้ก็ไม่ก่อยมีนะแต่หลักปืนมันนี่
ซื้อ
ร้อยที่นะ
ยิ้มอยู่ไหนกันเนี่ย
หลังมัน
ผมมันนี่ตั้งหัวลงไว้เหรอซึ่งผมว่า
ถ้าหลักปืนดีว่า
นะครับ แล้ววัวพื้นฐานเดิมเป็นแม่วัวชนทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น
ไอ้หลักปืนเลยครับแต่ว่าผมว่าคือหลัก ไม่กล้าสร้างโจผมโอ้เต้น
การผสมเทียมนะครับ
ที่ไม่ลงเลยกัน
ก็ได้ลูกไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับเป็นบาร์มัน
ตั้งในเดินกลางเลยมันจะ การดูแลหาย
ก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสายพันธุ์นะครับ จากการเลี้ยงวัวชนมาก็
ทำตรงกลางทำ ในของรู้กับ
มาเปลี่ยนมาบางส่วนก็มาเป็นวัวเป็นคนเนื้อ
เลข
นะครับวัวชนนี่ก็ ทำท่าจะไปไม่ไหวนะครับเนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด นะครับการ
อย่างนี้นิดเดียวนี่เรา
ปิดบ่อนชนวัวนะครับ
โอ้
ก็ ทำให้ เกษตรกรไม่สามารถที่จะขายเป็นวัวชนได้ในช่วงนี้นะครับ
ตัวนี้กี่ปีคะ
โลกเลย
อันนี้ประมาณ
เดี๋ยวไว้บ้างในกันเลยเดี๋ยว
นกปี
ปีตัวเมียนะ
เนี่ย
มีชื่อไหม
คือ
ไม่ก็ได้
เด็กก้าครับโอ้ทุกต่างละ
ครับ
อะไรนะ
เด้งทุกต่างครับ
แดงสุดทางรักแดงสุดทางรัก
ผมก็ทุกต่างรักเลย
นะครับ
ตัวนี้นะ
อันนั้นชื่อวัวนะครับแดงสุดทางรัก
ไม่ใช่ชื่อเพลงนะ
ไม่เจอเมีย
ไม่ใช่ชื่อหมอ นะครับชื่อเพราะกว่าหมออีก
เอาเลยตัวไหม
ตัวต้องตัวอะไร
เดี๋ยวทำตายอยากเรียนผมไม่ทำ
ครับตัวนี้ก็สวยนะครับมีสวยๆ
โอ้นี่จะได้ไหม
ตัวนี้เป็นวัวเนื้อแล้วนะครับเป็น
นี่ตัวติ่มครับ
ลูกผสมบรามันแดง
นี่พวกประกันใช่ไหมนี่
นะครับอเมริกันบรามัน
เออครับตัวเบิ้ล
อยู่ประกันนะ
อ๋อวงการนู้นอย่าง ปีนักคามีแล้ว กี่ไร่เลย กี่ไร่เลย ต้องได้ หลบไปแล้วนะ หลบนี่ก็น่าจะละเจ้าเดิม อะไรถูโหโคตรชัดเลยอ่ะนี่เส้นเลือดขึ้น
อะไรวัว
เลือด
คือเนี่ยหน้าฮัทไอเด็กโจได้ไหม
อย่างชัดเลย
อ๋อนะ
คือไก่ไม่เป็นกับ
ดูด่ะ
อ๋อ
ช่วงการทำวิชาครับว่าเย็น พวกมันมาแล้วกัน
เออ
พวกมันมานะครับไม่เป็นเลย ทำอะไรเลยนะ ว่าจำตัวนี้เลยตัวนี้ไปบ่อยบ่อยหน่อย
ไม่พูดทุกต่างรักครับ
ตัวรักตัวไหนล็อกเล็กไหม
มันจะรักข้องอีกของนี่ใน
เจ๊นะ
อีกของนี่ในทุกต่างรัก
อ๋อไม่ใช่ไปอยากกันไปกันนะ ไม่ใช่ทุกแต่รักอยากกันไปเยอะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกแต่รักไปนะก็นำหัว ตามมา
แล้วเมื่อเราก้าวไปจับมูกกันนี้ได้ไหมอันนี้
โอ้ยนะ
โอ้ยเอ้ยลูกเอ้ ได้
เก้าเสียงเลย
ยัง
ได้ ลงไปนั่งดิไปนั่งไปนั่งกันเลย
อันแรกแน่นอน
เลย
เดี๋ยวอย่างวัวตัวนี้มันรู้ จัดเยอะทุกคนรู้อีกจ้าเลย
เราว่าเห็นนะ
มาเนี่ย เอากองมาเลย
เดี๋ยวโอ้
ได้
โอ้ต้องที่ได้
ได้เลย
อ๋อพี่เอาเลยเนี่ย
ไม่ได้บอกว่าเราจัดเสียไปมันเยี่ยมว่าไม่ได้คนดี
อยู่ในเรื่องกันเหรอนั่นแหละ
ต้องไปดัด
เหมือนแกล้งอ่ะ
แต่เสียมันจะไม่เลี้ยงนะมันเยอะเลย
เดี๋ยวหมดมันเอาไว้ตัดสินใจไม่ได้
ยับยับมาเลย
อันนี้อันนี้อะไร
นั่นแหละ
เป็นลมทั้งวันก็ไม่ได้
เดี๋ยว
นอนแล้วจ้า
จมูกจมูกจมูก
สารภาพเลย
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
มีกี่ปีคะ
บาดอยู่นี่เสีย มาได้เลยมาได้เลย มาได้เลยอ่ะเดี๋ยวได้
มันกว้าง
มีเจอไหม
นี่เรียก
มีข้าว
ปีบัวปีบัว
เจ๊เนี่ย
ปีบัวเลย
ต้องไปกันนะ โอ้ลูก
เนี่ยเจ๊ก็ใจความอย่างนี้เลยเราถ้าดัดโซ่ โอ้ถ้าดัดโซ่ปั๊บมันจะไม่ขึ้นมัน ตรง รีบตรงไม่ได้บอกว่า
เอาหายนี่แหละ
นี่แหละตั้งอาจารย์ตั้งไว้ทีเดียว
ติดตามเลยคน
เราทำเลยเต้นเลยเป็นเป้งเลยนะ โย่
ขึ้นหรอไหม
เจ็บนี่ โย่
ลงในได้ไหมครับ ถ้าได้ก็เลยมาได้
ไม่เบื่อ
วันนี้ก็มาเวลาที่มาที่เดียวแต่ว่าไม่เดี๋ยวผมรู้แล้วว่าปีเจ็ดนาทีไป9:30แต่วันนี้ผมติดงานอยู่เนี่ย โอ้นี่ต้องรอโซ่กันนะครับ
ไปกูยัย ต่อเราไม่เลยหรือไง มาจะมาคุย มันลงอยู่ไปเลยเหมือนที่
อ๋ออะไรวะนั่นเลย
ครับ นี่เป็นกูยัยเนี่ย
อ๋อเลยเป็นผู้ใหญ่ครับ
เป็นต่อเราทำไม ปี
อันนี้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
อันนี้ชุมพล
หมู่ที่สี่
ตัวนี้มันไม่ตองนะตัวตองมันมา
ตัวโตอย่าไปมัดได้เดียวมันไม่จำหรอกเรา
ต้องว่างต้องว่าง
จอเหลือมันไม่มีแล้วเดี๋ยวเรามัดเลยจำ ผมพยายามมาเด็กเด่น
จับได้
ผมมีตามผมมองไว้อย่างนั้น ไปกันที่มันเลยไหมนี่ข้างบนนี่
ครับก็อยู่ป่า
โอ้ผมเหมือนโต๊ะโต๊ะโต๊ะอย่างเงี้ยกว่าเบื่อนะแม่ตอนนี้จะวายวายก่อน
ผมว่าไม่ได้ที่ตรงนี้ดูประมาณ
หนึ่งเรื่องว่า
เพราะมันเอ็นไม่จะชี้เลยผมไม่ค่อยโชว์
เออ
ผมว่า
เนี่ยตัวเนี้ย
ไปแล้ว
เก็บจับดิ ลงจับดิจับพวกดิไป
ย่าอยู่ย่าอยู่
รู้
กันหนา
ต้องหาไหม
ตัดมาก่อน นั่นแหละ
สองตัว ได้
เอาลงเจ็บ ตัวนี้ตรงไหมครับ มานี่นะตัวนี้ตรงกันเนาะตัวนี้ปะ ไม่ตัวนี้ตรงไหม มา จะเอาตัดร่องเลยอะไรเอาตัดร่องตัดร่อง
ได้กันได้
ไม่ต้อง เพื่อ เรา
เอาปั๊บไปเลย
เอามาตัวนี้เกก่อน ตัวนู้นบอกแล้วมันเยอะไม่บอกที่นะเองเลยแหละ
ข้าว ข้าวอย่าง
เอาโจ
ก็เป็นเค้กเอาเลย
ข้าวเป็นกี้
อ๋อ
ข้าวเป็นเค้ก
เหลืองงามเลย
โอ้ย
โย่
หมดจนใกล้ยาวตรงนี้นะ
บน
ครับก็ตัวนี้ก็เจาะเป็นตัวที่สี่นะครับ
ตัวนี้กี่ปีคะ
ประมาณ6 ปี
ปีเสืออะไร
โย่
อย่าวีนอย่าวีน
เจ็บนี่
ตัวนี้เสืออะไรคะ
ผมมุกคนไม่ได้
เกเบลล่าเบลล่า
เพนเค้ก
จุ่มดังได้มั้งไหม
โง่
เบลล่า
นี่เป็นเสียงกันตีนี้นะกันนั้นนะ
เบอร์นั่ง
ครับ
ดังหมดเลย
เดี๋ยว
ได้ครับ
โย่
ผมน่าจะเรียก
เออไม่ไหวแล้วอะไรเนี่ยอุ้มข้าวโต๊ะก็เรียกใหญ่
จุ่มข้าวเอง
ตัวลูกฟังมาเลย
เอาอีกตัวหนึ่ง
ความมุ่งของไก่
ต้องติดงาน
ของเนี่ยเราต้องดู เย้กันเอางอก
ว่าตั้งไว้ทำไมไอ้
อ้าวตัวสุดท้ายตัวนี้
ตานี่มันเตอยู่ของตึ้งตึ้งแต่นี่ปีตั้งร้านบ้าน ก็อ้าต้องต่ำต้องต่ำไอ้ใต้เรือเอิญ
เรียงก็เรียงน้อยครับ
เท่านี้พี่นะ
ของสี่ปี
อ๋อ ตัวนี้
ระวังนิดครับ
วางก่อนนะ
ระวังนิดระวังนิด
ระวังพวกนี้เลย
เออการว่า
แล้วหมูข้าว อันนี้กี่ปีคะ
โย่
นี่ประมาณ4 ปี
4 ปี เอาเจืออะไรดิจุ๋ม
ว่าโลกมันนะ
เดี๋ยวเลยผมบอกเลย
จำได้ไหมล่ะ
โย
ได้นุ้ยนุ้ยนุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
่
โอ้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 
ไอ้
เบาๆ
เตอร์ ไม่จะเย็บนี่เตอร์ เออ
นี่เลยเราเหลือเก็บดาวอีกรัดเอียแล้ว
นุย หลักนุย
ตัวโบย เจ็บจ้า
เออไม่จะเย็บแล้วมั้ง
เสร็จแล้ว ต้องขอนะ
ไป
ตัวเปกัน
อ๋อวันนี้ปะ
เปข้ามตัว
ก่อนนึงก่อนนะ
เป
ครับ
เทะ
ก็หลังจากนี้ก็จะพ่นหมอกควันนะครับ
ก็ลงตามพุทธโกได้ไหมครับ
เพื่อกำจัดแมลง
ยัง
ก็ไม่อยากใจน้อง
ต่อแล้วเลยก่อนเนาะค่ะ
มีเด็กไหมครับ เด็กเด็ก เด็กเล็กไอ้
ได้
ได้เพื่อคนไอ้
แล้วก็
คนนั้น
พ่นไปทางนู้น กับตรงนั้น ฝั่งนี้ฝั่ง
พ่น เดี๋ยวพ่นด้านหลัง
บ้าน
ลมพัดมาด้านหน้า
อ๋ออ๋อปัดมานี่ใช่ไหม
ก็ สัตว์เลี้ยงพวกนกพวกอะไรเก็บก่อนนะครับ
มีนก
ทีนี้บอกมุ่งมาก่อนทุกวันค่ะเรือ
ครับอันนี้เป็นการพ่นหมอกควัน อันนี้ไม่ใช่ฆ่าเชื้อนะครับหมอกเป็นหมอกควันฆ่าแมลง
อย่างนี้ผมพูดตรงนี้อย่างนี้ครับ
อีกแล้ว อีกฝั่งนึงอยู่
ผมกาแฟ
ถูกไหมยายความหนึ่งความไหม
เยอะเก่งได้เลย
ครับก็ เจ้าหน้าที่ก็จะเตรียมอุปกรณ์
เนี่ยก็ได้เลยน้องได้เกี่ยวกับน้องเงินเนี่ย
เป็น
ไปตรงอยู่ในจอ โอ้ยบอกกันลง
พ่นหมอกควันเพื่อกำจัดแมลง
อยู่แค่บ้านนี้นะ
ดูดเลือดนะครับพวกแมลงวันลิ้นไรยุงเหลือบ
ยาบาน
นะครับ
เราไม่
แล้วก็เห็บเหาต่างๆนะครับตอนนี้ก็
อ่า
โรค lumpy skin นี่กำลังระบาดนะครับในพื้นที่ของ จังหวัดพัทลุงยังไม่มีนะครับยังไม่เข้ามาโดยเฉพาะในพื้นที่กิ่งอำเภอศรีนครินทร์ของจังหวัดพัทลุงยังไม่เข้ามานะครับยังไม่มี แต่ว่าเป็นการป้องกันฆ่า กำจัดแมลงไปก่อน นะครับ
โซล่าค่ะ
โซล่า
น้ำมันกับยา
แต่ว่าใช้น้ำอะไรอีกไอ้ดีอยู่ใช้น้ำเลือดของตรงนั้น
นี่เลย
ตัว หนาเลย
ขั้นตอนการเตรียมเครื่องมือ นะครับตอนนี้ ก็มีขายใน YouTube ในเฟซอะไรนะครับในออนไลน์มีขายอยู่เยอะนะครับ
ยาพ่นลงอาหารที่เขากิน
ก็ราคาอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท
ที่หน้าไอ้
นะครับตัวเครื่องมันตัวเครื่องพ่นนะครับ
นี่จุ้งเลย ครับ
อุปกรณ์ก็มีพวก
22 ประมาณ40 เซน
แก๊สนะครับแก๊สหุงต้มแก๊ส
20เลย 10 เซนรองก่อน แต่มาตั้งทำไมนะทำไม
แล้วก็ใช้น้ำมัน
ยี่ตุ้ง วันนี้แหละครับปืนกลางเราต้องทำไมตุ้งอย่างนี้เลย
ดีเซลนะครับพวก B7
ตุ้งอย่างนี้
นะครับ
อ๋อคืออันนี้นัก60
ตัว แล้วก็ผสมยาฆ่าแมลงลงไปนะครับ
เซนแล้วก็คืออันนี้ประมาณ40 ไม่ว่าตอนนี้
แล้วก็มีการจุด
ไอ้กังวลสัก60ก็ได้นะคือว่า
ไฟขึ้นมา
ไอ้นี่ยิงกินไว้ไหม
นะครับ
อันนี้นะประมาณสัก
ใช้แรงอัดพ่นออกมาเป็นฝอยแล้วก็
15 ได้ต้องก่อนหยิบ 40 เซนแล้วก็เห็นสัก
เกิดความร้อนทำให้เกิดฟัน
5 เซนก็ได้10 เซนก็ได้ซึ่งก็ตั้งไม่ปืน
นะครับ
ซึ่งปืนกลางนี่เราต้องตั้งไม้ช่วงเดียวนี้ อ๋อไอ้ การให้กินหญ้ามาไหน แต่ในข้อบีตรงนี้มันเป็นจองให้กินหญ้าซึ่งของงอมันจะไปถึงนู่นซึ่งกับคนมันหยิกง่วงมัน
ไปด้านนู้นเลย ลมพัดจากนู้นมา
นอกไปหน้าผม
ครับด้านหลังลมพัดมาจากนั้น
ยังไม่รู้ไปนู้นไงเด็กคนนึงก็ยกไปนู้น นู้นไงเด็กคน
ลมควันเรานี่แหละ
ไปด้านหลังเลยไปด้านหลังเลย
ไปนู่นเลยเปิดตู้เข้าไปได้ครับ
นะครับ ก็เป็นการ ไล่แมลงฆ่าแมลงนะครับ
เปิดตู้นั้นเข้าไปได้เข้าไปได้ไปต่างของได้เลย
ก็มีกลิ่นของยาฆ่าแมลงแล้วก็น้ำมัน
กินไปที่ยุ่งนะ
เป็นโซล่านะครับดีเซล
ได้ ยาที่ดู
อะไรอ่ะ เหมือนกันแต่นี่เป็นเกลือแดงนะ เห็นตอนที่อยู่
ครับเกษตรกร มืออาชีพหัวก้าวหน้ามีสมควรซื้อเก็บไว้นะครับ ผมไม่ได้เป็นตัวแทนในเรื่องของการขายนะครับไม่ใช่เซลล์ขายเครื่องพ่นยาพ่นควันนี้นะครับแต่ว่าราคามันก็ไม่แพงตอนนี้ก็ สมควรเก็บไว้สมควรซื้อไว้มีไว้ประจำฟาร์มนะครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ถึง
ก็ใช้ได้ผลดีนะครับดูควันออกมาก็ เยอะนะครับ นะครับควันออกมา ใช้ได้ผลนะครับตัวนี้ก็ไล่แมลง พวกแมลงดูดเลือดต่างๆ
ยอดไปที่ตรงนี้มันขี้หัวอยู่
นะครับเป็นการฆ่าแมลง ไปในตัว
ไม่ได้นะน้ำมา ก็จะได้นะ
นะครับ อันนี้เป็นฟาร์มของ คุณพงศักดิ์อินเหมือนนะครับ พื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะครับ ในฟาร์มก็มีวัวอยู่ทั้งหมด20 กว่าตัว นะครับ ก็ได้ทำการเจาะเลือด เป็นตัวอย่างสุ่มตรวจโรคแท้งติดต่อ นะครับ แล้วก็มีการพ่นหมอกควันนะครับ เจ้าของฟาร์มนี่ก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน เสื้อนี่ไม่ใช่นะเสื้อนี่หมู่ 3แต่ว่า ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13นะครับแต่บ้านก็อยู่หมู่ที่ 4นะครับอันนี้เป็นฟาร์มวัว นะครับ ก็ สำหรับฟาร์มนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังมีฟาร์มต่อไป อีกฟาร์มนึงครับเป็นฟาร์มของวัวเหมือนกันนะครับจะเข้าดำเนินการเจาะเลือดด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับ
แพ้ก็จบไป
โอ้โจโจโจ เดี๋ยวไปจอย
นะครับเดี๋ยวก็มีเจาะแพะอีก โอเคนะครับเอา เรื่องของวัวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ
เนี่ยเจอ